ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 20 Thailand Wiz ช่องของคนรักรถยนต์ทุกสไตล์ ที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารรถใหม่ รีวิวรถเด็ดๆ และเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย BYD ที่กำลังเป็นกระแสแรงในระดับโลกกับรุ่น 2026 BYD Ocean M รถแฮชแบ็กพลังงานไฟฟ้า 100%ที่มาในดีไซน์สปอร์ตสุดล้ำผสานเทคโนโลยีแห่งอนาคต และมีเป้าหมายชัดเจน ที่จะมาต่อกรกับคู่แข่งระดับโลกอย่าง Tesla Model 3 และ Volkswagen ID3 BYD Ocean M เปิดตัวครั้งแรกในงาน Beijing Auto Show 2024 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั่วโลกหันมาจับตามองรถรุ่นนี้อย่างจริงจัง ด้วยเส้นสายตัวถังที่ถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ผสมผสานความโฉบเฉี่ยวกับความเรียบหรูอย่างลงตัว โดย BYD Ocean M จะถูกวางตำแหน่งให้อยู่ในกลุ่ม CSEGMENT Hatchback ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นกลางสำหรับการใช้งานในเมืองและขับขี่ทางไกลได้สบาย เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก BYD Ocean M มากับไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวเชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟ Daytime Running Light เต็มความกว้างด้านหน้าให้ความรู้สึกทันสมัย และไฮเทคกระจังหน้าถูกออกแบบ ให้เรียบสนิท ไม่มีช่องระบายอากาศตามแบบฉบับรถยนต์ไฟฟ้าตัวถังมีเส้นสายที่ดูพริ้วไหวเน้นความสปอร์ตมีช่องระบายอากาศหลอกที่กันชนหน้าเพื่อเพิ่มมิติในการออกแบบไฟท้ายเป็นแบบเลดเต็มแถบที่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์กระจกข้างออกแบบ ให้มีความลู่ลม พร้อมกล้องมองข้างแทนกระจกธรรมดาในบางรุ่น limited ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วลายสปอร์ตที่ชา วยอเติมเต็มภาพลักษณ์ให้ดูดุดันยิ่งขึ้น เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ BYD Ocean M จะพบกับดีไซน์ ที่เน้นความเรียบง่าย แต่ล้ำสมัยด้วยแนวคิดมินิมอล แต่ยังคงความหรูหราวัสดุภายในใช้วัสดุนุ่มพรีเมียม และวัสดุรีไซเคิลเพื่อความยั่งยืนแผงหน้าปัดแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบหน้าจอกลางแบบลอยขนาดใหญ่ถึง 15.6 นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD ระบบ Infotainment รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมการเชื่อมต่อ 5G และการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA เบาะนั่งทรงสปอร์ตโอบกระชับรองรับระบบทำความร้อน และระบายอากาศมีระบบ ปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมระบบกรองอากาศ PM 2.5 ขุมพลังของ BYD Ocean M จะมาพร้อมแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า BYD e-Platform 3.0 Evo ซึ่งเน้นประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนความปลอดภัย และการประหยัดพลังงานมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังในรุ่น มาตรฐานกำลังสูงสุด ประมาณ 218 แรงม้าแรงบิดกว่า 310 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 6.5 วินาที และในรุ่น Performance จะมีมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ให้กำลังสูงสุดถึง 400 แรงม้า และแรงบิดทะลุ 600 นิวตันเมตร ซึ่งสามารถทำอัตราเร่งได้ต่ำกว่า 4.5 วินาที แบตเตอรี่ที่ใช้ใน BYD Ocean M จะเป็นแบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นใหม่ล่าสุดของ BYD ที่มีความปลอดภัยสูง และทนทานรองรับระบบชาร์จเร็วแบบ DC Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก 10-80% ได้ภายในเวลาเพียง 25 นาที และรองรับระบบ V2L หรือ Vehicle to Load ซึ่งสามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ และมีระยะทางการวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ที่ราวๆ 550600 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ในด้าน